สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนนะครับ ไม่ไลฟ์ขายทุเรียนเหรอครับวันนี้เออพี่ไม่ได้ติดตามผมจริงนี่นะ พี่ไม่ได้ติดตามผมจริงนี่นะ
ไม่ติดตามผมจริงฟอร์ดขายหมูครับ
พี่ใส่ต่างหูตอนฝึกสอนได้ไหมคะไม่ได้ครับถอดออกครับแต่ว่าอันนี้เราออกมาข้างนอกติดเสาร์อาทิตย์ก็เลยใส่ได้ครับ แต่ว่า พอไปเรียนก็ถอดออกครับ กฎระเบียบ เพิ่งได้รับป้ายให้ของขวัญอันดับหนึ่งอุ้ยสวัสดีคุณนันทิการรูปประมาณด้วยนะครับผม ฝันดีนะครับฝันดีครับสวัสดีครับ เต้านอนดึกจังครับพี่นอนดึกจังคะก็ดึกนอนดึกเหมือนคุณนั่นแหละคุณเอ๊ะ เหมือนกันเลยหนูไปสังเกตการสอนตอนปีหนึ่งโดนครูที่โรงเรียนฟาดฉ่ำฟาดฉาม อุ้ยขอบคุณครับ อุ้ยแม่แดงส่งกระต่ายให้อ่ะ
สวัสดีครับ
แม่แดงสวัสดีครับแม่แดงขอ
แม่แดงนอนดึกจัง
แม่มีคนบอกว่าแม่แดงนอนดึกจัง คิดถึงค่ะเจอกันสงกรานต์เจ้าหลาวจริงเหรอครับจำได้ด้วย พี่แพรรี่เหรอคะพี่แพรรี่ตอนนี้กำลังแบบมีประเด็นอีกแล้ว อยู่บุรีรัมย์ในเมืองบ่อแม่นเหรอครับ ฝนตกไหมคะอากาศดีไหมคะ สุดยอด ตอนนี้พี่แพรรี่มีประเด็นครับเรื่อง เออไม่อยากพูดอ่ะพูดไม่ได้เดี๋ยวปลิว อุ้ยมาแล้ว
บะหมี่ต้มยำใช่ไหม
อ่าผักเยอะ
มาม่าครับ
อ่ามาม่าน้ำโค้กมาม่ากระป๋อง
อันนี้มาม่าใช่ไหมครับ นี่มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อันนี้สั่งไปยังครับ
มันจะรสชาติเหมือนกันไหมมาม่าต้มยำกับ
เอาหมูหนังหนังหนึ่งเนื้อหนังหนึ่ง
ตาจะหลับแล้ว
หมูสอง
จริงๆจะหลับแล้วนะแต่หิว
ยกออกมาเลย
อะไร
เครื่องปรุง
หืม
ไม่ยกมาทั้งแผงเลย
เห็นเต้นใส่เต้นใส่ทองให้ดูหน่อยค่ะ อืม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  สร้อยเจโน่สร้อยเจโน่เอ้ยทำไมจำได้วะ ทำไมจำได้วะเจ้าของหายไปแล้วตอนเนี้ย สอนอยู่โรงเรียนอะไรคะ ร่มเกล้าครับ นอนดึกนะคุณครูพรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับผม น้องแทนมาด้วยเป้า
ไม่เจอเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องแทนมามากินมากินรอบดึกหิวหิวหิวประชุมบริษัทเสร็จเมื่อกี้
แม่แดงครับส่งของขวัญให้น้องแทนหน่อย
บริษัท
ไม่ได้เลยครับ หันไปทางอื่นด
มีแฟนีคลับว่ะ
เออแทนมีแฟนคลับว่ะ
มีแฟนคลับนะเว้ย
อันนี้อ่ะเรามีแฟนคลับใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขามีแฟนแบบแฟนจริงๆอ่ะ
อ่า
สั่งหมูแดดเดียวได้นะคะ
<laughs> เบื่อว่ะ ไอพวกมีแฟนอ่ะเนาะน้องแทนเนาะ
จริง
ยิงไงคนโสด
พี่แพรรี่ไปบุรีรัมย์เหรอคะอยากเห็นตอนสวีทได้เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูเลย เบื่อพี่ปามกับนุ่นว่ะ จูจีอะไรกันนักหนา อุ้ยแม่แดงส่งของขวัญให้จริงว่ะ มาครับ
คนดูเยอะนะ
หืม
คนดูเยอะนะ
หรือว่าเยอะอยู่ดึกขนาดเนี่ย ดีงับสวัสดีครับให้แทนเมื่อกี้โอเค ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับไม่ได้ขอบคุณครับ
ก๋วยจั๊บก็ใหญ่ยำนะครับ
มาเจอ
เออขอสติ๊กเกอร์ให้ลุงด้วยครับ
มาเจอ มาเจอกินตอนนี้ก็หิวตามเลยสิคะอร่อยมากร้านเนี้ยบอกเลย มีคนถามว่าร้านแถวไหนคะ
โรงเรียน
แถววงเวียนครับผม วงเวียนอะไร
น้ำพุ
นั่นมันสุรินทร์นะพี่
อืม
แถวจันทบุรีครับร้านนี้อร่อยมาก ร้านร้านอยู่จันทร์ครับ สวัสดีครับน้องฟอร์ดน้องแทน
ไปทั่ว
ทุกคนครับมากินข้าวน้ำกันเด้อ น้องฟอร์ดจัดฟันจัดฟันกี่ปีคะ ถึงเข้าที่โอ้แดงอ่ะ หกปีมสองมสามมสี่มห้ามหกถอดมหกไปแล้ว จัดตอนมสองสามสี่ห้าหกถอดตอนมห้าประมาณมห้าเกือบมหก
เห็นไหมคนจะสวยตั้งแต่สองรอบ
อืมแล้วทีนี้พอทีเนี้ยทำดีไทเนอร์หายแล้วก็ไม่ใส่อีกเลยตอนปีหนึ่งแล้วฟันตรงเนี้ยก็ยื่นออกมาข้างหน้าซี่หนึ่งก็เลยต้องไปจัดอีกรอบหนึ่ง อืมกินข้าวดึกห้าอร่อยมาก พี่แข่งชิงช้าสวรรค์ปีไหนคะไม่ได้แข่งชิงช้าสวรรค์ครับ แข่งคีตราชัน เป็น ชื่อชื่อชื่อที่แสดงก็คือ กำมระเตงชักตะวนำรุง
เออ
อืมอร่อยอร่อย ตกลงพี่แพรรี่ หมั่นเคี้ยวฟอร์ดไหมฟอร์ดหมั่นเคี้ยวพี่แพรรี่มากตอนเนี้ย อืม มีคนทักว่าฟอร์ดอยู่ปีสี่ ใช่ เห็นไหม มีคนทักเขาว่าอยู่ปีสี่ว่ะฟอร์ดอยู่ปีสองครับบอกไปกี่รอบแล้ว บอกว่าขึ้นปีสองขึ้นปีสองไม่รู้จักฟังกันเลย โอ้ย บอกว่าอยู่ปีสองอยู่ปีสอง กินอยู่จันร้านไหนเดี๋ยวตามไป ร้านอะไรอ่ะคืออะไร
เอ่ม
น้ำข้นเย็นตาโฟครับตามมาเลยครับ พี่สังเกตหรือว่า พี่สังเกตการสอนหรือว่าฝึกสอน อันนี้สอนจริงครับเป็นครูแล้ว เป็นครูแล้วครับสอบมีใบประกอบเรียบร้อยแล้ว หัวเราะงี้แสดงว่าหมั่นเคี้ยวใช่อ่ะ หยอกเล่นหยอกเล่นยังสอบใบประกอบวิชาชีพไม่ได้ครับ จบมาจะไม่เป็นครูครับจะไปบวช เอาจริง จบมาก็บวชก่อนเลย อืม เขาถามพี่ปาล์มมี มีคนถามว่ากินข้าวกับอะไรทำไมหล่อจัง กินข้าวกับแฟน เจง เจง
หัวหัว
<laughs>
หัวหัว
จริงๆอ่ะคือเราแบบ เป็นกิ๊กกันนะจริง คือ คือเป็นกิ๊กกับแทนครับผม แต่เจเจก็รู้ครับบอกเจเรียบร้อยแล้ว
อีกระเทย
จบมาบวชเอาไปเรียนเก้าอืมได้แน่นอน
ผมได้ทำเอกแล้วแค่นั้นแหละ
อะไรนะ
ได้กูได้ทำเอกแล้ว
ทำไม
พระโกงช่วย
ฮะ
พระโกงช่วย
โอ้ตาย
อ๋อจริงๆเขาทำอ่ะ
จริงปะเนี่ย
อืมพระแบบมาช่วยบอกข้อสอบอ่ะ
จริงเหรอ
ในห้องสอบอ่ะเออ
โอ้ตายละ กินซะดึกทำให้หิวตามเลยเฮ้ย มากินกันเดี๋ยว มากินกันไหม เวลานี้หิวตามเลย อืมคนดูเยอะเนี่ย สวัสดีสามร้อยสามสิบคนนะครับ พี่ได้เรียนยิมนาสติกไหม
เรียนครับสมัยแต่ก่อนไม่แข่งอยู่
จริงเหรอ
อืม
อืมอยู่อาสัมอ่ะ
ใช่พวกยืดหยุ่นอ่ะ
แทนเรียนครับแต่ฟอร์ไม่ได้เรียนครับฟอร์เรียนโยคะครับจากอาจารย์พรพิมลรุ่งเรืองศิลป์
โดนฟ้องนะ
อ้าวเขาเรียน เขาเรียนกับครูอาจารย์พรพิมลจริงๆเดี๋ยว แน่ ครูอาจารย์แหม่มสอนโยคะใช่ไหม ใช่ไหม
มวยมวยไทยจันบานสอนโยคะ
ใช่นี่
เออ
แกดูอยู่
คนแบบนั้นนะคะสอนมวยไทย ไม่รู้จัก
พี่จบมัธยมมาจากที่ไหนอะ อาสัมชัญครับ
แต่สำคัญบางรัก
อาสัมชัญบางรักครับ
ธนบุรี
อืมบางรัก
ธนบุรี
เหรอ
เออ
บางรักคือต้นกำเนิด
ไม่ใช่
ใช่บางรักเลยผมต้นกำเนิด
พี่ฟอร์ดจะสอบบรรจุไหมคะ
ค่าขนมเจ็ดหมื่นอ่ะ
ขอคิดก่อน
สนใจไหม
เออ
ขอคิดก่อนนะ เรียนมรพสาขาอะไร
ไม่มีใครไม่กินอ่ะบอกเลยอาสาม
เรียนมรพสาขาอะไรคะเรียนครูนาฏศิลป์ครับผม
มีอาสัมชัญบางรักก็ต้องมี อืม
จริงเหรอ
มันมีทุกที่อะเชื่อกูไหม
อันนี้ก็จะเป็น sound effect นะครับที่เราใส่ไว้
ใช่ใช่
มันช่วงช่วงที่เรากด ขอสองขอสองหมื่นหัวใจแบบให้ sound effect ดิ
อะไรนะ
ขอสองหมื่นหัวใจแล้วเปิดใหม่เอฟเฟกต์ จะพาไปเลย
เต้าแกล้งเก่งใช่
มึงเคยไปมึงเคยไปดูแบบรถแว้นหน้าสนามไหม
เคยสมัยก่อนอะ
นี่ว่าฟอร์ดขับ แต่ก่อนเอ็ม
ถ้า ถ้ากูขับยังไงกูก็ชนะ
แต่ก่อนร้อยยี่สิบห้า ขอสิบเจ็ด
มึงแข่งกับกูได้ เนี่ยโกคาร์ทบุรีรัมย์มึงมันก็มีมึงแข่งกับกูได้
เรื่องชนะ
อืม มาเลย
คนคือตาบัว ข้างหลังอะ
เคยเจอพี่ตอนแข่งหัตถกรรมที่บุรีรัมย์จำได้แสดงว่าจำได้จริง
ไม่ต้องช่วยพูดแถวนี้
อะไร
สวัสดีครับ
มั่วพี่ชายกูตายถึงมึงอยู่
อาสัมชัญเฉยจริงจบอาสัมชัญจริงเพื่อนผมอ่ะ
ผู้แทนนะคะจบประจำชั้น
ครูแทนจบอาสัมชัญครับ เป็นแรปเปอร์ครับ ร้องเพลงดีมาก
ไม่เผ็ดเลย
แต่เสียงเดียวอ่ะพี่ปั๊มไอแทนไม่ มันชอบตดให้ดมอ่ะไม่ชอบเลย
พี่ปอนก็เด็กกรุงเทพนะ พี่ปอนจบจากกรุงเทพนะย้ายมานี่ตอนมหก
นาฏศิลป์ด้วยนะเออจริงตอนแรกจะเข้าครูภาษาไทยครับก็เลยแบบสอบติดครูนาฏศิลป์ก็เลยเรียนครูนาฏศิลป์ ทำได้ด้วยจริง เราหิวถ้าทำเราหิวได้เวลาออกหากินแล้วสิเฮ้ยคุณอย่าเพิ่ง ตอนเขาเรียกว่าถอดหัวใช่ไหมกระสือใช่ไหมเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งแบบใจเย็นนะอย่าเพิ่งหิว
พี่แทนกินอะไร
พี่สอนวิชาอะไรครับสอนภาษาไทยครับ ใช่ อุ้ยขอบคุณครับแม่แดง ได้หมวกอีกแล้ว ย้ายจะย้ายไปเรียนเลยมาเลยครับ รอเขาดุมากเลยนะจะบอก
เผ็ดเลย
เผ็ดโอ้ยมันเลยเราไปเปื่อย
หมายถึงเผ็ด
อย่าพูดเกาหลีดิ
เผ็ดโอ้ย
สปีกโอ้ยอันอันสดับเป็นเล้ง
สอนชั้นไหนคะชั้นสามครับ สามทับสามครับห้าทับสี่ ห้าทับห้า สอนชั้นสาม เมื่อไหร่จะได้เห็นคลิปน่ารักน่ารักกวนๆของของซอแพรนะรอเลยครับรอเลย เสร็จก่อน ไปดูบอลไหมครับพรุ่งนี้บุรีรัมย์
รัสเซีย
ฮะไม่ว่างไม่ว่าง ไม่ว่างครับ โอ้ยร้อน ยังไม่นอนอีกแล้วฟอร์เราหลับไปแล้วตื่นหนึ่ง กำลังจะไปแล้วฮะ เออร้อนไม่ไหวละ ทุกคนเดี๋ยวฟอร์ดไปจ่ายเงินก่อนนะครับ เจอกันนะ